ขีปนาวุธ TOW2A คือหนึ่งในระบบอาวุธต่อต้านรถถังที่เชื่อถือได้และผ่านการใช้งานจริงในสนามรบมากที่สุดในโลก กองทัพบกไทยได้เลือกใช้งานระบบนี้เพื่อเพิ่มพลังยิงระยะไกลที่แม่นยำสำหรับต่อสู้กับยานเกราะบังเกอร์และเป้าหมายที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนา คำว่า TOW ย่อมาจาก Tube Launch Optically Tracked Wire Guide ซึ่งหมายถึงขีปนาวุธที่ยิงจากท่อ ใช้การเล็งด้วยกล้องสายตาและควบคุมการบินด้วยสายไฟที่คลายออกขณะเดินทาง แม้จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายระบบนี้ยังคงมีจุดแข็งในด้านความทนต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ประเทศไทยนำระบบ TOW2A มาใช้งานในหลายบทบาททั้งในภารกิจสนับสนุนทหารราบไปจนถึงการป้องกันในหน่วยยานเกราะ โดยมักติดตั้งบนยานพาหนะล้อเบาอย่างฮัมวี หรือใช้กับขาตั้งยิงในพื้นที่ประจำ ระบบนี้มีความยืดหยุ่นสูงสามารถใช้งานได้กับภูมิประเทศและสถานการณ์ทางยุทธวิธีที่หลากหลาย สิ่งที่ทำให้ TOW2A ร้ายแรงเป็นพิเศษ คือหัวรบแบบ 2 ชั้นหรือที่เรียกว่า Tandem Warhead โดยชั้นแรกจะทำลายเกราะปฏิกิริยา ส่วนชั้นที่ 2 จะเจาะทะลุเกราะหลักของเป้าหมาย ทำให้สามารถทำลายรถถังสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธรุ่นนี้มีระยะยิงที่มีประสิทธิภาพสูงสุดถึง 3.75 กิโลเมตร หลังจากยิงออกไปแล้วขีปนาวุธจะพุ่งไปยังเป้าหมายด้วยความเร็วสูง โดยผู้ยิงจะต้องเล็งเป้าหมายผ่านกล้องตลอดเวลา ระบบจะปรับทิศทางของขีปนาวุธโดยอัตโนมัติ ให้บินตามแนวสายตาจนกระทบเป้าหมาย ในการฝึกและปฏิบัติภารกิจทหารไทยได้รับการฝึกฝนให้ใช้ระบบ TOW อย่างแม่นยำและมีวินัยความสำเร็จในการใช้งานขึ้นอยู่กับความนิ่งในการเล็ง การแยกแยะเป้าหมายและการประสานงานอย่างดีระหว่างพลยิงกับลูกทีม ซึ่งทั้งหมดนี้ผ่านการฝึกจริงอย่างต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมต่างๆทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาพื้นที่ภูเขาเมืองหรือชายแดนขีปนาวุธ TOW2A ก็ยังคงเป็นชั้นป้องกันสำคัญของไทย ใช้ได้ทั้งในการยับยั้งภัยคุกคามและการตอบโต้เป้าหมายที่มีเกราะป้องกันอย่างแข็งแกร่ง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมากองทัพบกไทยได้ลงทุนในการรักษาและพัฒนาขีดความสามารถในการต่อต้านยานเกราะ โดยมี TOW2A เป็นหัวใจสำคัญแม้ในอนาคตอาจมีระบบใหม่เข้ามา ระบบนี้ยังคงมีความสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันของชาติ ในทุกสถานการณ์ขององค์การรบหากมีภัยคุกคามจากยานเกราะเกิดขึ้น ขีปนาวุธ TOW2A จะพร้อมใช้งาน ล็อกเป้าหมายโดยทหารมืออาชีพ และพุ่งเข้าทำลายด้วยความแม่นยำสูงสุด ในภารกิจจริง TOW2A ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลังในทุกสภาพภูมิประเทศ และในทุกสถานการณ์รบไม่ว่าจะเป็นพื้นที่โล่งชายแดน หรือพื้นที่ภูเขายุทธวิธีการซุ่มยิงจากระยะไกลช่วยให้ทหารไทยสามารถทำลายเป้าหมายได้โดยไม่เปิดเผยตำแหน่งของตน ด้วยความสามารถในการติดตั้งบนยานพาหนะล้อยางแบบเคลื่อนที่เร็ว หน่วยยิง TOW2A สามารถเปลี่ยนตำแหน่งและโจมตีจากจุดใหม่ได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มโอกาสรอดจากการโต้กลับของศัตรู การฝึกใช้งาน TOW 2A ในประเทศไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ทหารหน่วยรบหลักเท่านั้น แต่ยังรวมถึงหน่วยรบพิเศษที่มีภารกิจแทรกซึมและโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ หน่วยเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนให้สามารถติดตั้งและยิงขีปนาวุธภายใต้แรงกดดันสูงและเวลาจำกัด นอกจากนี้ขีปนาวุธ TOW ยังถูกใช้ในภารกิจรักษาสันติภาพระหว่างประเทศ ซึ่งแสดงถึงความยืดหยุ่นและความน่าเชื่อถือของระบบนี้ในภารกิจที่มีความละเอียดอ่อน แม้ในยุคที่ระบบอาวุธนำวิถีแบบลำแสงเลเซอร์หรืออินฟราเรดเริ่มมีบทบาทมากขึ้น TOW 2A ก็ยังคงเป็นอาวุธที่เชื่อถือได้ ด้วยต้นทุนที่คุ้มค่าง่ายต่อการบำรุงรักษาและมีประวัติการใช้งานจริงที่ยาวนาน ในมุมมองของกองทัพไทย TOW 2A ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธแต่มันคือตัวแทนขององค์การยืนหยัดปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติด้วยความสามารถในการรับมือกับภัยคุกคามที่หลากหลายทั้งจากรถถัง รถหุ้มเกราะและเป้าหมายป้อมปราการ